แม่งพร้อมจะดับได้ตลอดเวลา อย่างไรวะ ตกปุ๊บเอาเลยเหรอ ได้แล้ว
รอดแล้ว
รอดแล้ว
เดี๋ยวไปเข้ามา
นี่ครับ ฟ้ารอดแล้วครับ
รอดแล้ว
เมื่อกี้
ฉลองรอบใหม่
ก่อน นะฟ้าจะได้ผมโดนกัดตัวนึงนะครับ ไม่ได้คลิปครับกล้องแฮงก์พอดีโดนกัดแล้วขาดด้วย
ดูลอกใหม่เนี่ย
ลอกใหม่ฉลองลอกใหม่ เข้าตะลิ่งแล้ว
ปล่อยเลย
มอเตอร์ไกด์เองเปิดอยู่เปล่า
ไม่ได้เปิด
มาถ่ายรูปกัน
ไปเร็วหน่อย เนี่ยตรงนี้แม่งแดดแดดเลย
ตรงนี้เหมาะเสือกไม่กัดไง กัดแดดเฉย
เอาปลาไหม เอาปลาเปล่า
ชะโดน้อย
ต้มยำ
<laughs> ชะโดน้อยชะโดน้อย
แต่ถุงดีๆนะลองมันกัดขาดนะ
เราไม่มีถุงใช่ไหม
อ่ะ
กินกับน้ำพริกเหรอ
จับโอเค
มาช่อเหรอ
คล้ายคล้ายๆปลาช่อนเลย
ชะโดชะโด
ไม่หลุดนะ
ต้อง เฮ้ยมึงเอาผักออกก่อนแล้วเอาปลาวาง
พอเร็ว
เออ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่หลุดอ่ะอย่างเงี้ยได้
คราวกับคราว
ผมมาครับ
ครับ
ถ้าได้ตัวใหญ่ น่าจะเอามาให้อยู่นี่ได้ตัวเล็กก่อน
ไม่เป็นไรได้
<laughs>
ตอนแรกจะเอา ของไมสันมา
เออ
แกว่าเอาของออเนอร์ไปก่อน
อ่า
เออ ก็เลยเอามา
อันนี้ซูมไฮไลท์ไอ้ทอมเขาเลยนะเนี่ย โดนทลายหมดเลยซูมไฮไลท์ไอ้ทอมเขา
เออแม่ดีว่ะมีปุ่มไอ้นี่ด้วย พี่ปุ้ย
หืม
มีปุ่มไอ้กดนี่ด้วย
กดเลย
เวลาเราตีมือเดียว
ทำไม
เนี่ยปุ่มเนี้ย กดปั๊บเด้งกลับอ่ะ
อ๋อ
<laughs> จัดไปนี้
กีถ้าไม่เอานิ้วไปแตะคงไม่ขาดหรอก นิ้วไปแตะกูก็ไม่ได้กดแรงนะเว้ยลานิดๆเองเว้ย ปึ๊ดเลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาสายไปเกี่ยวนะปลายังอยู่อ่ะ
เฮ้ยปลายังอยู่ปลายังอยู่เร็ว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 
นี่จับดิจับดิจับเลย